เรื่องราวที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนี้ตัดสินใจที่จะขับรถเดินทางไปหาเพื่อนที่ต่างจังหวัดครับ ซึ่งเขาเองก็เหมือนคนโดยทั่วไปนะครับ หลังจากที่รู้สึกว่าตัวเองขับรถไม่ไหว จึงตัดสินใจที่จะเข้าพักที่โรงแรมข้างทางแห่งหนึ่ง ถ้าเป็นยุคสมัยนี้ก็คงจะมีคำฮิตติดปากที่หลายๆคนได้พูดกัน นั่นก็คือใกล้ฉันใช่ไหมครับ ผู้ชายคนนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เขาเลือกที่จะเข้าพักโรงแรมใกล้ฉัน แต่ตัวเขาเองไม่คาดฝันมาก่อนเลยครับ ว่าจะได้พบเจอกับเหตุการณ์สุดหลอนที่ทำให้เขาต้องรีบเผ่นออกมาแทบไม่ทัน แค่ฟังก็น่าสนใจเลยใช่ไหมครับ ผมอยากให้เพื่อนๆตั้งใจฟังเรื่องนี้กันให้ดีนะครับ นึกภาพตามบรรยากาศต่างๆที่ผมเล่า รับรองครับว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกและตื่นเต้นอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปรับฟังคลิปนี้การรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามาฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณแบงค์ครับ เป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นเมื่อ2 ปีที่ผ่านมา คุณแบงค์เล่าให้ฟังว่า เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในตอนที่คุณแบงค์ขับรถไปหาเพื่อนที่ต่างจังหวัดครับ ตัวของเขาเองเพิ่งจะลาออกจากงานที่ทำมาอยู่นานหลายปี คุณแบงค์เป็นพนักงานบริษัททำงานอยู่ในกรุงเทพมหานคร สาเหตุที่ลาออกก็เป็นเพราะว่าเขาเองเพิ่งย้ายแผนกมาอยู่ที่ใหม่ครับ ทำให้ได้พบกับเพื่อนร่วมงานที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ เมื่อคับที่อยู่ได้คับใจมันอยู่ยาก คุณแบงค์จึงตัดสินใจลาออกเพื่อกำหนดทิศทางใหม่ให้กับชีวิต และสิ่งแรกที่เขาเริ่มต้นทำในทันที นั่นก็คือความตั้งใจที่จะขับรถกลับไปยังจังหวัดบ้านเกิด เป็นจังหวัดหนึ่งที่ตั้งอยู่ทางแถบภาคอีสานครับ ตัดสินใจขับรถไปหาเพื่อน โดยหวังว่าจะเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็เคลียร์สมองสัก 2-3 วัน เขาตัดสินใจที่จะขับรถออกจากกรุงเทพในค่ำคืนนั้นเลยนะครับ ซึ่งคืนนั้นเป็นคืนวันธรรมดา ท้องฟ้ามืดครึ้มไร้แสงดาว รถบนถนนค่อนข้างจะน้อย ทำให้เขาสามารถทำความเร็วได้อยู่เป็นระยะครับ ด้วยความที่ไม่ได้วางแผนอะไรมากมาย และเดินทางอย่างปุบปับ เวลาล่วงเลยเข้าสู่เกือบเที่ยงคืนแล้ว ด้วยความเหนื่อยล้าจากการขับรถมาเป็นเวลานาน มันทำให้เขาเริ่มที่จะง่วง คุณแบงค์จึงตัดสินใจที่จะหาที่พักเพื่อพักหลับนอนก่อนในค่ำคืนนี้ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้รีบร้อนอะไรครับกะว่าจะนอนตื่นสายๆ ตื่นแล้วเดี๋ยวค่อยเดินทางกันต่อ เมื่อคิดได้แบบนั้นคุณแบงค์ก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา เพื่อค้นหาโรงแรมใกล้ฉันในทันที หลังจากที่กดอยู่เพียงได้ไม่นานครับในที่สุดเขาก็ได้พบเจอกับโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งที่ขึ้นอยู่บนแผนที่ เมื่อดูจากตำแหน่งที่ตั้งพบว่าโรงแรมแห่งนี้อยู่ไม่ไกลเลยครับ ชื่อโรงแรมก็ไม่มีอะไรแปลกเป็นคำธรรมดาทั่วไปเหมือนที่เราเคยเห็นกัน แต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุดก็คือในรีวิวห้องพักเนี่ยเขียนเอาไว้ครับ ว่าโรงแรมแห่งนี้เป็นห้องพักราคาถูก ราคาค่าเช่าห้องแค่เพียง 480 บาทต่อคืนเท่านั้น เมื่อเห็นแบบนั้นมันทำให้คุณแบงค์ตัดสินใจได้ไม่ยากเลยนะครับ เขาคิดว่าแค่ใช้เพียงหลับนอนไม่กี่ชั่วโมงก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีในช่วงเวลากลางดึกแบบนี้ ทำให้หลังจากนั้นเขาจึงตัดสินใจขับรถไปที่โรงแรมแห่งนี้ในทันทีครับ เมื่อไปถึงเขาได้พบว่าตัวโรงแรมตั้งอยู่ในซอยแคบๆห่างจากถนนใหญ่เล็กน้อย เป็นอาคารเก่า2ชั้น สีของปูนเริ่มหลุดลอกล่อน ไฟด้านหน้าดูสลัวไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่ คุณแบงค์ขับรถเข้าไปยังลานจอดรถที่ว่างเปล่าไม่มีรถคันอื่นจอดอยู่เลยแม้แต่คันเดียวครับ เมื่อเห็นแบบนั้นคุณแบงค์บอกว่าเขาเองก็รู้สึกขนลุกยังบอกไม่ถูกนะครับ แต่เขาก็พยายามไม่คิดอะไรมาก เปิดประตูรถหยิบข้าวของที่จำเป็นและเดินตรงไปยังล็อบบี้ในทันที ตอนที่เดินไปถึงเขาได้พบกับพนักงานชายวัยกลางคนคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์ พนักงานคนนั้นทำหน้านิ่งๆไร้รอยยิ้มและก็ไม่พูดอะไรครับ แค่เพียงเงยหน้าขึ้นมามองหลังจากนั้นก็ถามคำถามสั้นๆเพียงแค่ว่า พักกี่คืนครับ คุณแบงค์ตอบไปเลยครับว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องการที่จะพักแค่เพียงคืนนี้คืนเดียวและถ้าเป็นไปได้ก็ขอห้องพักราคาถูกที่สุดก็พอแล้วและมันก็เป็นไปตามที่เขาคิดเอาไว้ครับเพราะว่าพนักงานตอบกลับมาว่าราคาค่าห้องแค่เพียง480 บาท ได้ยินแบบนั้นมันก็ทำให้เขารู้สึกสบายใจว่าอย่างน้อยรีวิวที่อ่านมามันก็เชื่อถือได้ หลังจากที่จ่ายเงินค่าที่พักกันเสร็จเรียบร้อยแล้วพนักงานก็ยื่นกุญแจห้องมาให้ครับพร้อมทั้งบอกว่า ห้อง209ครับขึ้นบันไดทางด้านขวาชั้น2ที่สุดทางเดิน สั้นๆเพียงแค่นั้นเลยนะครับไม่มีคำแนะนำไม่มีคำเตือนไม่มีแม้แต่ความเต็มใจให้บริการ คุณแบงค์เองก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็หยิบกุญแจดอกนั้นมาหลังจากนั้นก็เดินขึ้นบันไดตรงไปยังชั้น2ในทันที ทางเดินชั้น2มืดสลัวและเงียบสงัดครับพรมทางเดินสีแดงมนๆคล้ายถูกเหยียบมานานหลายปีโดยที่ไม่มีใครเปลี่ยน มีกลิ่นอาบชื้นจางๆลอยอยู่ในอากาศเต็มไปหมด ไฟเพดานบางจุดกระพริบครับ คุณแบงก์ก็ก้าวเท้าเดินต่อไปเรื่อยๆพยายามมองหาห้องของตัวเอง จนในที่สุดเมื่อเขาเดินไปจนสุดทางประตูหน้าห้อง209ก็อยู่ตรงหน้าในทันที เขาไม่รอช้าครับรีบไขเปิดประตูเข้าไป สิ่งที่พบคือห้องพักที่มีขนาดความกว้างพอประมาณแต่ทุกอย่างดูเก่าจนทำให้ขนลุกอย่างน่าประหลาด เตียงขนาดควีนไซส์มาพร้อมกับผ้าปูสีซีดจาง โต๊ะสำหรับวางของที่มีรอยไหม้จากก้นบุหรี่ เครื่องปรับอากาศรุ่นเก่าที่ส่งเสียงดังทุกครั้งเมื่อคอมเพรสเซอร์ทำงาน ผ้าม่านสีน้ำตาลถูกปิดเอาไว้แน่นแต่ก็มีแสงไฟจากถนนลอดผ่านเข้ามาเป็นเส้นๆ เมื่อเห็นแบบนั้นความรู้สึกแรกที่คุณแบงค์รู้สึกได้ในทันทีคือห้องนี้มันทำให้เขาอึดอัดยังบอกไม่ถูกเลยครับ มันไม่ใช่เรื่องกลิ่นไม่ใช่เรื่องเสียงแต่เป็นบางสิ่งบางอย่างที่หาคำอธิบายไม่ได้เขามองไปรอบๆห้องแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจ คิดอยู่เพียงแค่อย่างเดียวว่าใช้นอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะเดี๋ยวเช้าก็ไปแล้ว คุณแบงค์วางกระเป๋าลงบนเตียงหยิบผ้าขนหนูแล้วก็เดินเข้าไปในห้องน้ำ ห้องน้ำของห้องพัก209นั้นมีสภาพความเก่าแก่ไม่ต่างจากภายนอกเลยครับ กระเบื้องสีขาวมนๆที่ผ่านกาลเวลามานาน สุขภัณฑ์รวมถึงฝักบัวอยู่ในสภาพเหลืองจนไม่น่าใช้ ที่ด้านบนมีช่องระบายอากาศเป็นแผ่นพลาสติกสีเทา คุณแบงค์บอกว่าห้องน้ำมันไม่น่าใช้เอามากๆเลยนะครับ แต่ในชั่วโมงนั้นเขาเองก็ไม่อยากจะคิดอะไรมากแล้ว ตั้งใจจะรีบอาบน้ำหลังจากนั้นก็จะเข้านอนให้เร็วที่สุด เขาจึงรีบเปิดน้ำและเริ่มอาบในทันทีครับเวลาในตอนนั้นเป็นเวลาประมาณเกือบๆตีหนึ่งแล้วครับ เขาเปิดฝักบัวพร้อมกับสายน้ำเย็นที่ชโลมร่างกาย ล้างความเหนื่อยล้ามาตลอดทั้งวัน เขาหยิบแชมพูขึ้นมาสระผมหลับตาแล้วก็ค่อยๆถูวนไปเรื่อยๆ ซึ่งทุกอย่างฟังดูแล้วก็ดูเป็นปกตินะครับ เขาก็อาบน้ำทำธุระส่วนตัวไป แต่เรื่องแปลกๆมันก็เริ่มต้นขึ้น ในขณะที่คุณแบงค์กำลังสระผมอยู่นั้นหลังจากที่สระแชมพูเสร็จเขาก็พยายามจะล้างมันออก แต่กลับกลายเป็นว่าในตอนที่เขาล้างผมเขามีความรู้สึกครับว่าล้างยังไงมันก็ล้างไม่เกลี้ยงสักที พยายามใช้มือปัดเส้นผมที่ติดอยู่บนใบหน้าออกไป ปัดมันออกด้วยความรำคาญแต่ไม่ว่าจะปัดสักเท่าไหร่เส้นผมก็ยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้น จนทำให้เขาเริ่มที่จะรู้สึกแปลกๆด้วยความสงสัยคุณแบงก์ก็เลยใช้มือลูบเข้าที่หัวของตัวเอง เขาเริ่มคิดว่าผมเราเนี่ยมันก็สั้นนะแล้วไอ้เส้นผมยาวๆนี่มันของใคร เขาตัดสินใจลืมตาหลังจากนั้นก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้น ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้ามันทำให้เขาต้องตกใจอย่างสุดขีดเลยครับช่องฝ้าเหนือหัวที่เห็นในตอนแรกว่ามันปิดอยู่ตอนนี้มันถูกเปิดอ้าออก และมีหัวของผู้หญิงคนหนึ่งห้อยลงมา ผมยาวดำเปียกโชกใบหน้าขาวซีดดวงตากลมโตมองจ้องสบตากับเขาเข้าเต็มๆเมื่อเห็นแบบนั้นคุณแบงก์ก็ตัวแข็งทื่อเขาตกใจจนทำอะไรไม่ถูกครับ แข้งขาอ่อนแรงจนทำให้เขาทรุดลงนั่งกับพื้นโดยที่ไม่รู้ตัวเขาบอกว่าภาพนั้นมันชัดเจนแบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเขาหลับตาลงด้วยความหวาดกลัวได้แต่นึกภาวนาอยู่ในใจว่าขอให้ผู้หญิงคนนั้นหายไปและให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม คุณแบงค์ใช้เวลาตั้งสติอยู่สักพักใหญ่เลยนะครับ เขาได้แต่นั่งอยู่แบบนั้นนั่งนิ่งไม่กล้าขยับตัว หลังจากนั้นถึงค่อยๆกล้าลืมตาและเงยหน้ากลับไปมองที่ด้านบน มันทำให้เขาได้พบว่าช่องฝ้านั้นกลับมาปิดสนิทเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้วมีเพียงตัวของเขาเพียงคนเดียวที่นั่งอยู่ในห้องน้ำเพียงลำพังณวินาทีนั้นคุณแบงค์ไม่รอคำตอบอีกต่อไปว่าสิ่งที่เห็นเมื่อกี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเป็นแค่เพียงความฝัน เขารีบคว้าผ้าเช็ดตัวมาพันร่างของตัวเองออกมาจากห้องน้ำอย่างตื่นตระหนกสวมเสื้อผ้าทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมหยิบกระเป๋าและพุ่งตัวออกจากห้องในทันที วิ่งลงบันไดไปอย่างลนลานและลงไปยืนหอบอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์สถานการณ์ในตอนนั้นดูน่ากลัวและน่าขนลุกเป็นอย่างมากเลยใช่ไหมครับ แต่กลับกลายเป็นว่าตอนที่เขาลงไปถึงนั้นพนักงานผู้ชายที่อยู่ที่เคาน์เตอร์ยังคงนั่งเงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และดูเหมือนว่าเขาเองก็ไม่ได้สนใจคุณแบงค์เลยด้วยซ้ำ คุณแบงค์เองก็ไม่รอช้านะครับรีบถามคำถามออกไปทันที ว่าห้อง209ห้องนั้นมันมีผีใช่ไหม ผมเจอผู้หญิงห้อยหัวลงมาจากบนฝ้า คำพูดนั้นไม่ได้สร้างความตกใจให้กับพนักงานเลยแม้แต่น้อย พนักงานคนนั้นเงยหน้าขึ้นมามองเพียงเล็กน้อยหลังจากนั้นก็พูดตอบกลับมาเบาๆเพียงแค่ว่า เดี๋ยวผมคืนเงินให้นะครับ ไม่มีคำอธิบายไม่มีการตั้งคำถามและไม่มีความประหลาดใจ เมื่อเจอแบบนั้นคุณแบงก์ก็รู้ทันทีครับว่าถึงถามอะไรออกไปก็คงไม่มีคำตอบอะไรกลับมาเขารีบรับเงินหลังจากนั้นก็กระโดดขึ้นรถขับออกมาจากโรงแรมแห่งนั้นในทันที ค่ำคืนนั้นจบลงที่คุณแบงค์ไปจอดนอนที่ปั๊มน้ำมันแทนนะครับ เช้าวันต่อมาหลังจากที่ตื่นขึ้น เหตุการณ์ที่เขาเจอเมื่อคืนมันยังคงติดอยู่ในความทรงจำ มันยังทำให้เขาขนลุกทุกครั้งที่หลับตา คุณแบงค์พยายามรวบรวมสติและขับรถมุ่งหน้าไปยังบ้านเพื่อนตามกำหนดเดิม ซึ่งหลังจากที่ขับออกมาจากปั๊มได้ไม่นานเขาตัดสินใจที่จะจอดรถอีกครั้งเพื่อหาอะไรกินรองท้องครับ เขาแวะเข้าไปที่ร้านข้าวร้านอาหารตามสั่งข้างทาง ซึ่งในร้านตอนนั้นมีเพียงป้าแม่ครัวที่กำลังเตรียมของเพื่อรอรับลูกค้าในช่วงเช้านี้ ด้วยความสงสัยและความอยากรู้ครับทำให้คุณแบงค์ตัดสินใจเล่าเหตุการณ์สุดหลอนที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้กับคุณป้าฟัง ซึ่งคุณป้าฟังแล้วก็ถึงกับชะงักเลยนะครับหลังจากนั้นก็พูดกลับมาด้วยน้ำเสียงที่ดูตื่นเต้นว่า ตายแล้วไปนอนได้ยังไงเป็นคนต่างถิ่นใช่ไหมเนี่ย คนแถวนี้เขาไม่ไปพักกันหรอก เมื่อคุณป้าพูดออกมาแบบนั้นคุณแบงก์ก็ไม่รอช้าแล้วครับรีบถามถึงประวัติความเป็นมาของโรงแรมแห่งนั้นในทันที คุณป้าได้แต่ส่ายหน้าเบาๆก่อนที่จะตอบว่า ป้าเองก็ไม่รู้แน่ชัดหรอกลูกแต่เคยได้ยินมาว่าที่นั่นน่ะมีคนตายบ่อย ทะเลาะกันบ้างทำร้ายร่างกายกันบ้าง สมัยก่อนเนี่ยมูลนิธิเข้าไปเก็บเกือบทุกสัปดาห์แหละจนไม่มีใครกล้าเข้าไปพักอีกเลยคำตอบที่ได้รับมันก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายสักเท่าไหร่เลยนะครับ คุณแบงค์เนี่ยขนลุกไปทั้งตัวเขานั่งเงียบๆโดยที่ไม่ถามอะไรเพิ่มเติมอีก หลังจากนั้นก็รีบกินข้าวให้หมดแล้วก็ขับรถออกมาจากเมืองนั้นโดยที่ไม่หวนกลับไปอีก ถึงแม้ว่าเรื่องราวเรื่องนี้จะผ่านมานานหลายปีแต่คุณแบงค์บอกว่าประสบการณ์สุดหลอนที่เกิดขึ้นในโรงแรมแห่งนั้นมันยังคงชัดเจน เขายังคงจำทุกอย่างได้อย่างแม่นยำและคงไม่มีวันลืมไปทั้งชีวิต และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณอีเมลฉบับนี้จากคุณแบงค์มาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ขนลุกไปตามๆกันเลยใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่านึกภาพตามสิครับว่าเราเนี่ยกำลังยืนอาบน้ำอยู่ไม่เฉพาะโรงแรมในเรื่องหรอกนะครับเพื่อนๆลองนึกภาพดูนะครับว่าเรากำลังยืนสระผมอยู่ในห้องน้ำที่บ้านของเราเองแล้วอยู่ดีๆก็มีความรู้สึกว่าผมเนี่ยมันวุ่นวายอยู่กับตาเราเหลือเกินพยายามปัดพยายามเขี่ยออกไปยังไงมันก็ไม่หมดสักที จนเมื่อเราลืมตาขึ้นและเงยหน้าขึ้นไปมองด้านบน พบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังห้อยหัวลงมาและสบตากับเรา คิดภาพตอนนี้ผมยังขนลุกเลยล่ะครับ และคิดดูล่ะครับถ้าเกิดเราสระผมในค่ำคืนนี้และเจอแบบนั้นเข้าจริงๆเพื่อนๆจะทำยังไงกันดีครับ เป็นผมเนี่ยคงช็อกหงายหลังอย่างแน่นอน เพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างน่ากลัวหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญแล้วอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ